ตกผลึกเห็นแสงแห่งทางธรรม เจนี่อันพาดณป้อมเพชร นั่งสมาธิ8 ปีเต็มเล็งอยากบวชชี เทคนิคคุณแม่ดีเด่นไม่กินน้ำปลาให้ลูกจับนมก่อนนอน ตัวแม่ตัวมัมหุ่นแซ่บที่สุดใน3โลก เจนี่อันพาดณป้อมเพชร เกิดมาไม่เคยกินหมูกระทะ มีเคล็ดลับความสวยแซ่บเพราะไม่กินน้ำปลา งานนี้แอบตั้งโต๊ะเมาผ่านรายการ โต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรคนดัง หนูแหม่มสุริวิภา ถึงการเลี้ยงลูกสาว น้องโนล่า บทบาทหลังบ้านเป็นคุณแม่อบอุ่นดีเด่นให้ลูกสาวจับนมก่อนนอนทุกคืน ที่สำคัญยังมุ่งหน้าสู่ทางธรรมนั่งสมาธิเคร่งครัดมานาน 8 ปีเต็ม จนตกผลึกเห็นแสงแห่งทางธรรมะซะด้วย ถามถึงเคล็ดลับความสวยสุขภาพดีทำไม 42 แล้วหุ่นเซ็กซี่มาก เจนโชคดีที่แทบจะเป็นมังสวิรัติเป็นคนชอบทานวีแกนเนื้อสัตว์มากสุดก็เป็นแค่ปลา แต่ไก่หรือหมูหรือเนื้อคือไม่ทานเลย เหมือนไลฟ์สไตล์ที่เจนอยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กคือเป็นคนทานอะไรที่ไม่ปรุง ชอบทานรสมือแม่ ทุกวันนี้เจนก็ยังให้คุณแม่ทำอยู่เจนเป็นชอบกินเต้าหู้มาก เต้าหู้นึ่งไม่ทานเนื้อสัตว์กินธัญพืช แบบไม่ปรุงรสเลยที่บ้านเจนคือไม่มีน้ำปลาเลยจะใส่แค่ซีอิ๊วขาวแทนจะเป็นคนที่ทานจืดเลย ก็เลยส่งผลถึงโนล่าด้วย เรื่องลูกสาวทำไมเลือกเลี้ยงเอง ไม่ใช่พี่เลี้ยงเหมือนคนอื่นอยากให้เขาฟังเราจริงๆ และก็อยากจะสอนเขาทุกช่วงชีวิตของเขาด้วยตัวเราเอง เจนรู้สึกว่าเขาโตไปแล้วไม่สามารถที่จะกลับมา2 ขวบ3 ขวบได้ มันเลยแล้วเลยไปเลย ทุกวันนี้เจนอยู่กับเขามันก็เป็น time ที่เราสามารถพูดกับเขาเราเป็นแม่เขา 100% สอนเขาได้จริงๆ โดยที่เขาไม่ต้องเป็นลูกของพี่เลี้ยง การที่เขามี choice เราคนเดียวมันจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง ด้วยความที่โนล่าเขาเป็นลูกเจนี่พอเป็นลูกเจนี่ทุกคนก็พร้อม spoil แต่พอเขาไม่มี choice ปุ๊บเขาจะต้องเรียนรู้เขาจะพูดเสมอเลยว่ามามีทำไมต้องทำงาน เราก็บอกว่าก็เพราะมามีต้องเลี้ยงหนูไงลูก เพราะถ้าวันนี้มามีไม่ทำงาน ก็จะไม่มีเงินซื้อข้าวให้หนูอีกหน่อยหนูก็ต้องทำงานคือสิ่งพวกนี้ต้องสอนเด็กพวกนี้ จะสอนแบบว่าสิ่งทุกอย่างที่ได้มาง่ายๆสบายๆไม่อยากให้รู้สึกแบบนั้น ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย เจนต้องให้เขาเป็นเด็กที่เข้มแข็ง เรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง เหมือนเจนเป็นเด็กฝรั่งมาตั้งแต่เด็กเรียนรู้ด้วยตัวเองทำอะไรด้วยตัวเอง เจนอยากให้โนล่าเป็นแบบนั้นโดยที่ไม่มีใครดูแลเจนก็เป็นเด็กที่ไม่มีพี่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เห็นว่ามีหน้าที่ต้องเตรียมก่อนลูกไปโรงเรียน และไปรับกลับจากโรงเรียนทุกวัน เป็นแบบนี้ทุกวันและก็ต้องนอนจับนมกันทุกคืน แต่ก็ไม่ค่อยมีให้จับ หัวเราะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่จับกันทุกคืน ถ้าอย่างนั้นเขาจะนอนไม่หลับเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆ แล้วเจนก็ถามเขานะว่าโนล่าหนูจะทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไรเขาก็บอกว่าจะทำแบบนี้ตลอดไปค่ะมามี และเขาก็จับแล้วเขาก็หลับเลย มันคงเป็นความอบอุ่นของเขาจริงๆ เพราะว่าเจนให้น้ำมันโนล่าจนถึง3 ขวบเลยนะ แล้วเราก็มีน้ำมันให้เขาตลอดเลยเนอะ โอ้โห ล้นค่ะ เจนมีน้ำนมล้นมาก จนเจนต้องเอาน้ำนมของเจนให้กับน้องสาวตัวเองด้วยที่มีลูก เด็กๆทานนมแม่เลยแข็งแรงไม่สบายป่วยจะหายเร็ว เห็นถึงความตั้งใจฝึกให้โนล่าสวดมนต์เข้าสู่ทางธรรมะ ใช่ค่ะ เจนว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญ เจนอาจจะไม่ได้เกิดเมืองไทย ไม่ได้โตที่นี้ แต่ว่าเจนเป็นคนที่อินเรื่องพวกนี้มาก ด้วยความรู้สึกด้วยนะ เรื่องแบบนี้มันสอนกันไม่ได้ เราต้องรู้สึกจากหัวใจข้างใน เจนเป็นคนชอบนั่งสมาธิมาก และทุกครั้งที่เรานั่งบ้างทีเราเห็นแสง ครั้งแรกที่เจนเห็นหรือว่ารู้สึก เจนลืมตาแล้วเจนตกใจ เพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนเราคุมไม่ได้ แต่เหมือนผ่านมาแบบว่า 8 ปี พอเรานั่งปั๊บเราเริ่มรู้แหละ และคุมมันช่วยอะไรเราได้เยอะตอนเด็กๆเจนเป็นคนที่แบบว่า hyper ต้องกินยานะ เป็นคนที่แบบชอบพูดชอบอะไรชอบนำหนอชอบอะไรที่เยอะๆทำทุกอย่าง10อย่างได้ในวันเดียว แล้วเหมือนธรรมะมาช่วยทำให้เจนช้าลง1 step เพราะไม่อย่างนั้นเจนจะคิดงาน10อย่างในเวลาเดียวกัน แล้วจดไม่งั้นเดี๋ยวลืมแล้วจะหงุดหงิด มองเป้าหมายชีวิตตัวเองยังไงหลังจากนี้ ตอนนี้คิดว่าตัวเองแก่ หัวเราะ แก่เลยแหละ เจนคิดว่าเจนทำอะไรตอนนี้ให้ลูกสาวมากกว่า คือตอนนี้เจนไม่ใช่เจนี่ก่อนที่มีลูกแล้วอะเราไม่ได้ช้อปปิ้งแต่อาจจะซื้ออยู่เพราะว่าเอามาทำงาน แต่ถ้าถามจริงๆนะ เราไม่ได้ตัดสินใจเหมือนตอนที่เป็นวัยรุ่น วันนี้เจนว่าถ้าเจนไม่มีโนล่า เจนคงบวชแล้วอะจริงค่ะ พี่แหม่มคืออินมาก แต่เรื่องละครยังรับอยู่เพราะเจนมีสัญญา แต่จะเลือกบทที่แบบว่าเราเล่นได้มากกว่านี้ ปล่อยพลังได้หนักกว่านี้